สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาดูแคคตัสที่มีปัญหารากกุด รากเน่า ทำให้หัวไม้ไม่โตอย่างเช่นต้นนี้นะคะ คือ ตอนรื้อกระถางออกมา พบปัญหารากเขาไม่เดินทำให้หัวไม้มีลักษณะที่นิ่มแล้วก็ ยอดไม่เดิน ก็คือเวลาที่เราซื้อแคคตัสมาจากร้านนะคะ ก็แนะนำว่าให้รื้อกระถางออกเพื่อเปลี่ยนดินใหม่ สังเกตว่ารากเขาเป็นยังไงบ้าง อย่างเช่นอันนี้นะคะ แต่ว่าต้นนี้ก็คือตัดยอดมานะคะ เพื่อที่จะเปลี่ยนกระถางให้สวยงามเฉยๆ ปัญหาดังกล่าวที่พูดมาก็คือรากกุดแบบนี้ รากไม่เดินทำให้หัวไม้ไม่โต ปัญหาเหล่านี้ก็ ต้องรื้อกระถางดูเท่านั้นนะคะ ถึงจะเห็น เพราะว่าปกติแล้วแคคตัสเนี่ยถ้าดูภายนอกก็ยังจะเป็น หัวไม้ที่ดูปกติธรรมดาอยู่ ถ้าอยากจะรู้ว่ามีเพี้ยแป้งเพี้ยหอยอยู่ในดินไหมก็ต้องรื้อดู แล้วก็ใช้วิธีตัดรากแล้วก็วางพักแผลทิ้งไว้ อีกวิธีการหนึ่งที่จะสังเกตแคคตัสว่าขาดน้ำหรือเปล่า มีปัญหาหรือเปล่าก็ใช้มือนี่แหละค่ะ บีบที่หัวไม้ บีบเบาๆ กดลงไปเบาๆ ถ้าหัวไม้นิ่มก็จะมาจากสาเหตุการขาดน้ำ อันนี้คือเบื้องต้นนะคะ เมื่อรื้อกระถางออกแล้วนะคะ ก็จะพบว่ารากไม่เดิน รากเสีย รากแห้ง เราก็ใช้กรรไกรอะค่ะ ตัดรากที่กุดๆนั่นนะคะ เล็มออก ตัดแล้วก็ตกแต่งใหม่เพื่อให้เขาสร้างรากใหม่ขึ้นมา ดูดซึมน้ำสารอาหารไปเลี้ยงลำต้นได้ หลังจากที่เราตัดแล้วเราก็สามารถทายาเร่งราก ถ้าใครไม่มีก็ทาปูนแดงทิ้งไว้ แล้วก็วางพักแผลทิ้งไว้แบบนี้แหละค่ะ แต่อันนี้คือวางทิ้งไว้นานหน่อย สังเกตนะคะว่าหัวไม้ก็ยังดีๆอยู่ไม่ตายนะคะ แต่วันนี้จะนำลงปลูกในกระถางที่ได้มาลักษณะต่างกันนะคะ อันที่เป็นรูปกระบองเพชรนั่นคือเป็นแจกันนะคะ นำมาเจาะรูใส่สตาร์เกิลจีแล้วก็ปุ๋ยออสโมโคสลงไป อันนี้คือเห็นกระถางมันน่ารักดี ไม่ใช่กระถางนะคะ เป็นแจกัน แล้วก็มาเจาะรู นี่คือภาพของคอนโดนางฟ้าต้นที่เป็นต้นแม่ค่ะ ที่ตัดมา เช่นเดิมนะคะ ดินที่ใช้ปลูกแคคตัสก็จะเป็นดินโปร่ง แคคตัสชอบดินโปร่งๆนะคะ คือไม่อุ้มน้ำระบายน้ำได้ดี เพราะว่าจะทำให้รากเขาไม่เน่า ต้นนี้นะคะจะมีชื่อว่าแมมฮุยค่ะ แมมฮุยจะเป็นแคคตัสที่มีพื้นผิวสีเขียว แล้วก็มีหนามสั้นๆชี้ขึ้นด้านบน จะเป็นแคคตัสที่ค่อนข้างโตช้านะคะ ดอกจะมีขนาดเล็กสีชมพู ออกดอกช่วงฤดูหนาว เวลาออกดอกสามารถออกดอกได้พร้อมๆกันรอบลำต้นเลยนะคะ ถ้าใครที่เลี้ยงแมมฮุยมานานๆ 2-3 ปีแล้วยังไม่เห็นดอกสักที ให้ลองสังเกตดูนะคะว่าเขาได้รับแสงแดดที่เพียงพอวันละ 5-6 ชั่วโมง แล้วก็อยู่ในโรงเรือนพรางแสงหรือเปล่า ถ้าเขาได้รับปุ๋ยเปลี่ยนดินอย่างสม่ำเสมอ เขาก็จะออกดอกให้ได้ชมนั่นเองค่ะ ความสวยของแมมฮุยนะคะ ก็คือลายและก็หนามที่เรียงราบไปกับลำต้น หนามไม่โหดนะคะ สามารถใช้มือเปล่าจับได้ แล้วก็เอกลักษณ์ของเขาก็คือดอกสีม่วงและก็สีชมพูบานเย็น ที่ออกดอกได้ทีเดียวพร้อมๆกันหลายๆดอก ส่วนต้นนี้นะคะก็เป็นแมมเหมือนกัน ขึ้นชื่อไว้ให้แล้วนะคะ เป็นไม้เมล็ดนะคะที่ได้มา ไม้นำเข้าค่ะ แต่ตอนที่จะเปลี่ยนกระถางให้เขาพบว่ารากกุด รากไม่เดิน แทบจะไม่มีรากเลย ดังนั้นนะคะจึงใช้วิธีเล็มๆรากเก่า ออกแล้วก็ทายาเร่งรากทิ้งไว้ ต้นนี้ต้องมาอัปเดตอีกทีหนึ่งว่าเขาจะรอดหรือเปล่า ถ้าใครที่ชอบกระบองเพชรสายหนามแนะนำเลยนะคะ เพราะลักษณะเขาหนามสวยแล้วก็เป็นหนามสีทอง ส่วนต้นนี้นะคะมีชื่อว่าดินสอดำค่ะ ปกติแล้วนะคะ ดินสอดำจะมีลักษณะลำต้นที่ตั้งตรง แต่ว่าถ้าช่วงไหนที่เขาขาดน้ำก็จะทำให้ลำต้นเขานิ่มแล้วก็โค้งงอลงได้ ลักษณะเด่นของดินสอดำนะคะ ก็คือจะมีพื้นผิวสีดำ เขาให้ดอกที่สวยแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยค่ะ ไหน อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนี้ก็สามารถรดน้ำได้เลย แล้วก็วางเขาไว้ในที่ร่มแดดรำไรก่อน สัก 5-7 วัน แล้วค่อยนำเขาไปรับแสงแดดค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ คลิปนี้จะยาวหน่อยเพราะว่าวางทิ้งไว้หลายต้นเลย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็กดติดตามให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ